สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ และวันนี้นะครับผมเราพบกันใน อี พี ที่ สามร้อยหกสิบสอง กันแล้วนะครับพี่ๆ หรือว่า สามหกสอง นั่นเองนะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์นะครับผมฝากพี่ๆกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมพี่ๆอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้น้องๆด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมอย่าลืมกดนะครับพี่ๆและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบให้ถูกใจว่าสนใจหมายเลขไหนนะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงไปให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งคือองค์ด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ ยี่สิบห้า ตรงด้านล่างนี้นะครับ แล้วนะครับผมพี่ๆก็สามารถนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมโทรมาบอกผมนะครับผมหรือว่าพิมพ์ไลน์มาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆเช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าได้ดูองค์ไหนมาเช่าองค์ไหนไปนะครับได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันใน อี พี นี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับผมเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับเอ่อเป็นบัตรประกาศนียบัตรนะครับผมก็คือบัตรที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูความสวยขององค์พระองค์นี้กันนะครับ พี่ๆลองสังเกตดูตรงนิ้วมือนะครับผมคมชัดเลยนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับสำหรับนะครับผมพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่ หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบัตรประกาศนียบัตรนะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับ เนื้อผงใบลานนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพนะครับผมเป็นประเภทพระปิดตายอดนิยมนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆครับผมราคาแบ่งปัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับผมองค์นี้ก็จะเป็นนะครับ พระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับอันนี้จะเป็นของต่อโค้ดกรรมการด้านหลังนะครับผมจะเป็นประทับกับตรากรรมการลงไปนะครับพระสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับผมหรือว่าพระสมเด็จยานวิราชนั่นเองนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขสองนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ พระสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆทุกรายการนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จจิตตลดานะครับพระกำลังแผ่นดินนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จจิตตลดานะครับผม หมายเลขที่สามใน อี พี นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผม แปดร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผม สวยสดงดงามครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สามนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นรายการที่สี่ครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับผม นี่นะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่ดูวัดสระแกหมายเลขที่สี่นะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม นี่นะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับ วัดสระแกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ท่านใดถูกใจนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขห้านะครับขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ชาวบูชาไปได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขหกนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับสำหรับรายการหมายเลขที่หกนี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับผมอันนี้จะเป็น ลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่หกนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆลองดูผิวนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ งดงามนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับทองเงินรวยเฮงนะครับต่อโค้ดหมายเลขดีด้วยนะครับผมเลขเก้าเก้านะครับผมเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ธรรมอุทยานนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับพี่ๆชื่อรุ่นดีนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับผมหมายเลขนี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมหมายเลขเจ็ดนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับอันนี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับปิดตาปลดหนี้หลังยันนะหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม นี่นะครับแต่สักครู่นะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่เจ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่เจ็ดนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมรุ่นสามรวยนะครับผมรวยรวยรวยนะครับหลวงปู่หลิวนะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ พร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผม รายการหมายเลขแปดนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสามรวยนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ นี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่แปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเก้านะครับ อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับล็อกเก็ตนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ นี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นฝั่งตะกรุดอยู่หนึ่งดอกนะครับผมเป็นตะกรุดทองหนึ่งดอกนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับหมายเลขนี้ในหมายเลขที่สิบนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม องค์นี้จะมีเส้นเกษาด้วยนะครับผมถ้าหากพี่ๆสังเกตดีๆนะครับ นี่นะครับผมฝังตะกรุดนะครับผมหนึ่งดอกนะครับ ปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับผมจะเป็นรูปพ่อเที่ยงนะครับ เป็นรูปเก่านะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับสำหรับรูปพ่อเที่ยงนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมท่านเป็นคารวาสนะครับผม รูปพ่อเที่ยงนะครับ สวยๆเดิมๆครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆวัดเครือวันนะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นประเภทเนื้อผงยอดนิยมนะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับหมายเลขที่สิบสององค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตานะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ หลังแบบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับ นี่นะครับผิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับ พระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับผมวัดเครือวันนะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับผมเป็นประเภทเนื้อผงยอดนิยมนะครับรายการที่หนึ่งห้าหนึ่งครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับสวยๆเดิมๆครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ สิบสองแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาธาโรนะครับผมเนี่ยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม มาพร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงหมายเลขที่สิบสี่นะครับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้กรอบอาจจะมีความเก่าแล้วนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับผมเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับผมลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ สิบห้านะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบห้านะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญเสาห้าบูชาครูนะครับหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสาห้าบูชาครูนะครับ หรือว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะครับพี่ๆต่อโค้ดหมายเลขสามเก้าสองนะครับ ปูหมุนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปูหมุนที่ตัดสีโรนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม หลังยันสี่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมปิดตาปุโตะนะครับ หลังยันนะนะครับผมเนื้อเกสรนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ สวยสดงดงามครับผม นี่นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม หลังยันนะนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ชิมพลีนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมหมายเลขที่หมายเลขที่สิบเก้านะครับ องค์นี้จะเป็น ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับ รายการหมายเลขที่สิบเก้านี้แบ่งปันให้ในราคานะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระนะครับผมออกมาจากกล่องเดิมให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม พอดีเจ้าของเดิมแกเก็บไว้แล้วก็ไม่ได้นำเอาออกมาชมเลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมปิดตานะครับ หลังยันดวงเล็กนะครับผม ก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมแกเก็บไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขที่สิบเก้าครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมอันนี้เป็นพระน่าจะเป็นพระสมเด็จอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมว่าเป็นของหลวงพ่อท่านไหนหลวงพ่อท่านใดหรือว่าอาจารย์ท่านไหนนะครับ ให้พี่ๆในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม มวลสารก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเกศชัยโยหรือเปล่านะครับ แถวนี้ด้านหลังจะมีเหมือนเป็นยันนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาพังพการนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตาพังพการนะครับ หรือว่าปิดตาเขาอ้อนั่นเองนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นะครับผมวันนี้จะเป็นพระนางพญานะครับผมนี่นะครับอันนี้จะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมจับขอบนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับพี่ๆพระนางพญานะครับผม อยู่เลี่ยมจับขอบโบราณนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นเลี่ยมเปิดนะครับ ตรงนี้จะมีตอกประทับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมอะไรนะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผมหกร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผม เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม ที่ระลึกนะครับผมในงานทำบุญส่งน้ำนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ด้านหลังยันนะครับผม เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบสามนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับอันนี้จะเป็นปิดตาข้างกนกนะครับพี่ๆ สำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆมีฝั่งตะกรุดด้านล่างนี้ด้วยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับปิดตานะครับผมข้างกระหนกเนื้อก้นครกนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับอันนี้พร้อมกล่องเดิมนะครับผมปีสองห้าสองหกนะครับผมเหรียญยันดวงนะครับ หรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมเหรียญยันดวงหลวงปู่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม เหรียญยันดวงนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆจึงเรียนพี่ๆเลยนะครับผมอยากให้พี่ๆดูนะครับผมให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับเพราะว่าถ้าสั่งจากผมแล้วผมจะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมก็อาจจะถึงพี่ๆภายใน สองถึงสาม วันทำการของทางไปรษณีย์นะครับพี่ๆและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ